จากที่อยู่ในกลุ่มมานะครับ คนเล่นรถสายพานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหม่ๆ อย่างพวก Lead Giorno พวก พี ซี เอ็กซ์ Click หรือรุ่นเก่าที่เล่นกันมานานอย่าง Mio Fino Nuvo นี่นะครับ ก็ยังยืนอยู่บนพื้นฐานเดียวกันหมดเลยก็คือ เป็นอะไรอะ เป็นรถสายพาน เป็นรถ automatic ที่มันไม่มีเกียร์ แต่จะว่าอย่างนั้นมันก็ไม่ถูกนะครับ มันก็ถ้าจะเปรียบเทียบ มันก็เปรียบเทียบได้เหมือนกันนะครับ ว่ามันมันก็มีเกียร์เหมือนกัน ผมเปรียบเทียบให้เห็นว่า ชุดเฟืองท้ายเนี่ยเป็นสเตอร์ก็แล้วกันนะครับ ส่วนเกียร์ของมันเนี่ย อยู่ตรงไหนนะครับ เกียร์ของมันก็อยู่ ตัวนี้แหละครับ ก็คือทำงานร่วมกันกับตัวชามหน้า ชามหน้าที่เราเรียกกันก็คือตัวนี้เลยนะครับ นี่ นี่แหละคือ คือเกียร์ของมัน ก็ส่งต่อเชื่อมโยงกันไว้ด้วยสายพานนะครับ เชื่อมโยงกันด้วยสายพาน ก็คือชามตัวนี้ทำหน้าที่ขับ ชุดสไลด์หลังเนี่ยก็ทำหน้าที่ตาม อัตราทดมันจะแปรผัน คือเกียร์หนึ่ง สอง สาม สี่ในรถเวฟเนี่ยในรถเกียร์เนี่ย มันก็จะอยู่ในนี้แหละ อยู่ในอัตราทดหน้าและหลังเนี่ย เรียกง่ายๆก็บางคนเรียกมูเล่ขับ ตอนนี้มูเล่ตามนะครับ เมื่อเครื่องยนต์หมุน มันมีแรงเหวี่ยงนะครับ เม็ดมันจะอยู่ด้านในเนี่ย มันจะเหวี่ยงขึ้นมา คือวิ่งวิ่งขึ้นมาตามร่องเนี่ย วิ่งขึ้นมานะครับ พอมันวิ่งขึ้นมาปั๊บ ไอ้แผ่นประกับเนี่ย แผ่นประกบเนี่ยนะครับ มันจะอยู่นิ่งนะครับ แต่เวลาหมุนรอบเร็วๆขึ้นมาปั๊บ เม็ดมันดันนะครับ มันก็จะทำให้ชามเม็ดเนี่ย เลื่อนมาอย่างนี้นะครับ ส่วนไอ้ตัวนี้ก็อยู่นิ่งนะครับ อยู่นิ่ง ตัวที่มันเคลื่อนไปเคลื่อนมาก็คือ ตัวชามเม็ดนี่เองนะครับ จากตอนแรกรอบเดินเบารอบช้าๆนะครับ มันจะอยู่ห่างๆแบบนี้ สายพานก็วิ่งอยู่ ทีนี้เพื่อทีนี้เมื่อมันรอบสูงขึ้นนะครับ ความเร็วรอบมากขึ้น มันก็จะบีบ พอบีบปั๊บ มันก็จะทำให้ สายพานเนี่ย ค่อยๆไต่ระดับจากด้านในเนี่ยนะครับ พอมันบีบปั๊บมันก็จะเลื่อนมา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 เรื่อยๆนะครับ ยิ่งเร็วมากมันก็จะเลื่อนมามาก ในนี้แหละครับก็คือ เกียร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ นั่นเองนะครับ ในขณะที่สายพานมันเลื่อนขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเนี่ยมันเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆจากการบีบของชามเนี่ย ชุดสไลด์หลังนะครับ ชุดสไลด์หลังจากตอนแรกมันหุบๆแบบนี้นะครับ เมื่อชามหน้ามันดึงให้สายพานล้นขึ้นไปนะครับ ตัวนี้มันก็จะ ทางออกนะครับเนี่ย ทางออกแบบนี้ จากสายพานที่ล้นๆอยู่แบบนี้นะครับเนี่ยจากสายพานอยู่แบบนี้ ในรอบเดินเบาในรอบต่ำจะอยู่แบบนี้นะครับ พอ ชามหน้ามันดึง มันก็จะยุบ ลงไปอย่างนี้นะครับ อ่ะยุบไปเรื่อยๆ จน เข้าไปยังไงเข้าจนเข้าไปสุดข้างในนี่นะครับ สุดมากสุดน้อยก็อยู่ที่ รอบเครื่อง อยู่ที่ น้ำหนักเม็ด ด้วย ก็นี่แหละนะครับคือ ชุดเกียร์ของมันในรถสายพานที่ผมบอก